ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย คิดถึงจังเลยน้องธิดา
คิดถึงกันค่ะ
คิดถึงพี่ฟายไหมลูก
คิดถึงค่ะ
คิดถึง โอ้ยเราทำยังไงกันเลยเนี่ยวันเนี้ย
แต่วันนี้พี่ไฟแปลกๆนะมีอะไรติดเต็มเสื้อเลย
นะเดี๋ยวนี้พี่ฟายทำอะไรเนี่ย วันนี้พี่ฟายทำอะไรวันนี้ พี่ฟายทำอะไรวันนี้
วันนี้ปัดฉิมค่ะ
ชิมจบ <laughs> หนวนบ้านนู้นก็กำลังซ้อมกลองค่ะพ่อลูก เอาน้องธิดาเล่ายินดีกับพี่ฟายหน่อยดิ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับพี่ไฟนะคะ ที่ เรียนจบ
ม.3แล้ว
ม.3 แล้วนะคะ ก็ขึ้นต่อ
<laughs> จะขึ้นม .4
ม.4 ค่ะทีนี้ค่ะ
เออ เอ้ยเสียดายแล้วไม่ได้ถือช่อดอกไม้มาไว้ด้วยให้หนูถ่ายรูปด้วย หนู มีอะไรให้พี่ฟายนะ
เอาเลย
มีอะไรให้พี่ฟาย
ไม่มีอะไรมีแต่อ้อมกอด
มีแต่อ้อมกอดเออ <laughs> น่ารักจังเลยลูก เออ
หนูเพิ่งไปถ่ายหนังมา
เหรอ
ใช่ค่ะไปถ่ายอุ้มไก่
อุ้มไก่อีกแล้ว
ทั้งฉากเลยมันหยอดขี้มือ
มันหยอดขี้ใส่มือหนู <laughs> หนังเรื่องอะไรลูก
ไม่ใช่เมาค่ะ
ชายเมา
ไปถ่าย MV
ถ่าย MV เอายังไม่เสร็จเหรอฉากอุ้มไก่
ยังค่ะ ยังเหลือฉากต้มไก่อีก
โอ้ยังจะเหลือต้มไก่อยู่อีก
ต้มไก่
เออ โอ้ย ร้องเพลงอะไรนะให้พี่ฟายฟังเนี่ย นะ Congratulation พี่ฟายนะ
Congratulation
Congratulation
Congratulation <laughs> จักยายก็บอกไปซื่อๆยายบ่รู้จัก
แปลว่าอะไรเหรอคะ
<laughs>
นั้น
เออ
หนูจะมอบเพลงนี้ให้พี่ฟาย
เอาเพลงอะไรลูก
ถึงลูกไม่ใช่ใส่ใจแด
<laughs> โอ้ ทำอะไรกันเนาะพี่กับน้องน่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ไอ้ ที่เอาไว้เขียน
เที่ยวไม่เขียนอ๋อเพื่อนๆเขาให้งั้น
อาจารย์ให้
อาจารย์ให้
ได้ทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อกำลังสอเอี่ยได้บัดนี้ว่าเอี่ยได้อีหยังมาเนี่ย
อันนี้พี่มังกรเขียนให้พี่นะนี่
ฮะไหนมังกรเขียนอะไรให้หนู
ไอ้ดำดำ
<laughs> เขียนอะไรเนี่ย
ใช่
ดำๆกับตรงนี้
กับตรงนี้
โอ้ยยันวิเศษจากน้องมังกร คักเนาะ เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็คือ ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าขึ้นม.4
เอาไม่เก็บใส่ไปม.4
ก็จะ
ต่อแล้วค่ะ
ม .4 เป็นเสื้อแขนยาวลูกเป็นแขนยาวพี่ฟายก็จะใช้แขนยาวตอนม.4 จะใช้เป็นแขนยาว หนูเป็นไงบ้างโอ้ยมาคิดฮอดลิงน้อยเถอะวะไปบักหลายมื้อฮะ จะมอบอะไรให้พี่ฟายนะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ อะไรย่าสู้อะไรนะแม่
อ่า
ให้เป็นกำลังใจพี่ฟายน่ะ
อ่า
พี่ฟายก็เข้ามาใกล้ๆน้องดิ <laughs> เดี๋ยวเราไปมุมนู้นดีกว่า เจาะตึงเจาะตึงเจาะตึงเจาะ
เพลง
ป๊าดต้นไม้คือหาสวยแท้
ไม่กล้า
ป๊าดดอกไม้สวยจังเลยลูกดอกกล้วยไม้ได้มาใหม่ใช่ไหมนี่ อันพวกนี้
ไม่ค่ะอันนี้นานแล้วแต่ว่านี้ได้มาใหม่
อันนี้ได้มาใหม่ป๊าด ป๊าด สวนปลาหนึ่งเลย เยอะมากแต่ออนซ่อนเหรอวะ ป๊าด โอ้ยนะเดี๋ยวเรามาชมติดตามหนูจะร้องเพลงอะไรให้เป็นกำลังใจพี่ฟายนะ
ขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่ฟายนะคะ
อ้าวพี่ฟายก็อยู่ใกล้ๆน้อง
เป็นของขวัญแทนใจนะคะ
เออ
ไม่กล้าหยุดรอเมื่อแม่พ่อเป็นอย่างยากจน จะสู้ดิ้นรน ไม่อ่อนแอแม่เหนื่อยบ่ท้อ ถึงไกลแค่ไหน หนทางพร้อมสิย่างต่อ จะไม่หยุดอ้อนวอนขอ ให้โชคชะตาเห็นใจ จะท่องเอาไว้ ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน เป็นศิลปินเต้นกินรำกินใครบ้างเห็นใจ หันมองข้างหลัง ยิ่งรู้ว่าท้อบ่ได้ เพื่อพ่อเพื่อแม่บ่อายถึงใครจะมองไม่ดี ขออนุญาต สู้ให้สุดแรงฝัน เหนื่อยกายช่างมันแต่ทุกวัน นั้นต้องเต็มที่ เพื่อมีความรักจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางฝันคงไปได้ดีแต่ FC ตอนนี้อยู่ไหน จะไม่ท้อใจแม้เส้นชัยอยู่ไกลเกินหวัง จะสู้ทุกทางกัดฟันทนมุ่งหน้าต่อไป จะเปล่งเสียงร้องให้ก้องกล่อมแฟนทั่วไป เพื่อมี FC เห็นใจให้ที่ยืนในหัวใจ แฟนขออนุญาต สู้ให้สุดแรงฝัน เหนื่อยกายช่างมันแต่ทุกวันนั้นต้องเต็ม ที่ เพื่อมีความรักจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางฝันคงไปได้ดี แต่ FC ตอนนี้อยู่ไหน จะไม่ท้อใจ แม้เส้นชัยอยู่ไกลเกินหวัง จะสู้ทุกทาง กัดฟันฝนมุ่งหน้าต่อไป จะเปล่งเสียงร้อง ให้ก้องกล่อมแฟนทั่วไป เพื่อมี FC เห็นใจ ให้ที่ยืนในหัวใจแฟน จะเปล่งเสียงร้อง ให้ก้องกล่อมแฟนทั่วไป เพื่อมี FC เห็นใจ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะแฟนแฟน
โอ๊ย สด ๆ ค่ะ ขอบคุณมากเลย พี่ฟายจะพูดอะไรกับน้องแทนคำขอบคุณที่น้องมีน้ำใจให้หนู คือสิ่งที่น้องให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลยนะลูก หนูจะขอบคุณน้องแทนใจยังไง กอดน้องสิลูก ยก อ้าว เพิ่นซิมกันว่าจั่งใด
หนูก็ต้องขอบคุณน้องนะคะ ที่ร้องเพลงนี้
แทนใจ
แทนใจให้หนูค่ะ
เออ แล้วรักน้องไหมล่ะลูก รักน้องนะ ดูแลน้องด้วยนะ รักกัน รักกัน ยายเพ็ชรก็ขอบใจหนูมากนะลูก ที่หนูมีน้ำใจมอบให้พี่ฟาย แล้วก็มอบให้ทุก ๆ คนเลยเนาะ ที่ได้รับฟังกันทั่วโลกเลย
เนี่ยเดี๋ยวแต่แปลกมากเลยทำไมพี่ฟายถึงกล้ากอดหนูเนี่ยเพราะว่าหนูไปเกลือกขี้ดินมาไปเล่นกับควายมา
เกลียดขี้ดินนะอ้าว กอดใหม่ก็ได้ตัว เอาพี่ฟายกอดน้องใหม่หน่อยลูก อ่ะ รักกันลูก ดูแลน้อง เออ ดูแลน้อง ให้รักน้องนะ รักกัน ยายเพ็ชรก็ขอบใจมากลูก ยายเพ็ชรก็ขอให้หนูเจริญเจริญนะ
อ่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปตลอดไป ยายก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้หนูเป็นตลอดไป แล้วยายเพ็ชรก็จะอยู่จนกว่าว่าหนูจะแก่ <chuckles> เด็ดไหมหมัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ